เจอแต่ดินโคลนครับเอ้า จรอยไปไหนมาวะ
จังนาวาบาน เดี๋ยวเรากินตึ๊กจุ๊บเจียมเจียเลย
จรอยมาทำไมอ่ะ นี่ลองรถบ่ อีกินลองรถป่ะ หัวหน้าจรอยจะลองรถแรงครับ <laughs> อันนั้นฝีมือ ระดับขั้นเทพ เดี๋ยวมาดูหัวหน้าจรอยครับ อ่าวิท เออ น่า เออ เขาขับเตะแคทนะ มาขับโกเบเป็นไงบ้าง โอ้ เออ แม่ กีฬาของอาจารย์โจยนี่แหละบ้านเขาอยู่ตรงนี้แหละครับ เราบุกถิ่นหัวหน้าโจย โอ้ กะทิทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ slope slope อ่าปัด slope ครับ อันนี้ผ่านงานหลวงมานับไม่ถ้วนครับหัวหน้าโจย เออ โอ้เจอดินแบบเนี้ยเจ๊งเลยอ่ะ ถึงไหมสามสิบเที่ยวโอ้ ดูมันครับ เออ นี่แหละสไตล์ไอ้จอมโหด ต้องอยู่ไกลๆครับ ขับได้ทุกยี่ห้อนะทุกค่ายครับ ตอนนี้เขาขัดขับแคทกับฮิตาชิอยู่ครับ อีกสักพักเขาก็จะเล่นโกเบ เพราะว่า ลูกพี่เขาจะ เล่นทุก แต่ก่อนก็มีนะโกเบโก้ของเขาอะแต่ว่าขายไปแล้วครับ แยกอะไร แยกอะไรไปหมดแล้ว อืมดินแข็งๆเขาก็จะกองไว้ให้ครับ เนี่ยขั้นเทพของการทำงานของเขาเขาจะรู้ไหนดินตมเขาก็โยนไปฝั่งโน้น เห็นไหม ทำงานผู้มีประสบการณ์ครับ ผู้มีผู้มีประสบการณ์เขาจะรู้เลยแหละ ว่าการทำงานเป็นแบบไหน แต่ว่าขับแคทนี่โคตรเร็วเลยนะเนี่ย อืม นั่นแหละ ขับแต่สองร้อยครับมาขับร้อยสี่สิบมันเล็กไป โอ้แย่เลยครับดินแบบนี้ มันเป็นชั้นตมครับ ลงไปหนึ่งเมตรก็เป็นตม วันนี้หัวหน้าโจ้ยเขา ว่างงานครับ เลยแวะมาเยี่ยมเยือนทีมงานเราครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหม เออ นี่แหละระดับฝีมือขั้นเทพของหัวหน้าโจยครับ นี่ปัดไปด้วย สุดยอดมาก วันนี้เขามาโชว์โดยเฉพาะ ไม่มีแห้ง มีแต่น้ำเพิ่มเติม ขับไปเล่นไปนะ ไม่ ไม่ทิ้งร่องรอย ของความเป็นหัวหน้าโจย <laughs> วันนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับห้าโมง โอเค ยอด ยอด คือปะคือปะ อ่ะ เขาสั่งลูกน้องกันมาแล้วครับ อันนี้เป็นลูกพี่นะหัวหน้าลบเป็นลูกพี่ของหัวหน้าจร๊ยครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นแมคโครก่อนไม่รู้ไม่รู้ว่าใคร เป็นลูกพี่ใครเป็นลูกน้องไม่รู้ โอ้โห เดินเกียร์อะไรปะ <laughs> พอพอ แรงวะ แรงไหมแรงไหม
ทำไม
แรงไหม
ฮะ
มันแรงไหม
มันเร่งแล้วรถใหม่เนาะ
โอ้ยไม่อะไร
เคยขับสายเขียวสักทีอ่ะ
วะ ขับในสายเหลืองวะ สายส้ม
สายส้ม
ไป
ฮะ
ไปไหนจ้ะ นี่เป่ากรองครับ ยกล้อหน่อย เออ <laughs>